สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม นี่ครับอีเหลืองมาแล้วครับ ถ่ายน้ำมันนะครับถ่ายของเหลวนะครับ ครบรอบนะครับตั้งแต่ทำเครื่องไปนะครับผม เดี๋ยวมาถามพี่เดี่ยวกันนะครับผม กี่หมื่นโลแล้วพี่เดี่ยว
อะไรครับ
ที่ ทำเครื่องไป
ประมาณ12,000 13,000ครับ
เกินไปประมาณ 3,000 โล
3 กิโล 3,000 กิโล
ประมาณ 3,000 กิโลนะครับ
ดำปึ๊ดเลย
เดี๋ยวมาดูนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม น้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับฟัตต้อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนทำเครื่องไปก็ใช้ตัวนี้นะครับผมนี่ครับ ตอนนี้รถพี่เดียวอยู่ที่ 13,000 กิโลนะครับผมตั้งแต่ทำเครื่องไปนะครับ เกินนะครับเกินมานะครับ เกินมา ส่วนรถผมก็เกินมาประมาณ 3,000 กิโลเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าน้ำมันเครื่องเพิ่งมานะครับ ผมก็เลยไม่ได้ ไอ้นี่นะครับไม่ได้ถ่ายเนาะน้ำมันเครื่องเพิ่งมา อ๋อว่าจะมาหาไอ้สาย ตัวไอ้นี่กล้อง ตัวจับกล้อง น่าจะอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวมาคอยดูนะครับว่าน้ำมันเครื่องจะดำขนาดไหนนะครับ เกินมาแล้วนะครับผม เกินมาแล้วนะครับ ตอนนี้งานที่อู่ก็ มีรถตู้นะครับเปิดฝานะครับ แล้วก็ไททันคือ remap นะครับแก้เดินหอบนะครับผมเขารีมาจากที่อื่นนะครับ แค่มาแก้แล้วก็มีอีซู มังกรทอง นี่ อันนี้ก็ทำเครื่องนะครับฟิตเครื่องใหม่ แล้วก็มีอเวนซ่าเป็นของโตโยต้านะครับก็ทำเครื่องเหมือนกันนะครับผม นี่ก็เครื่อง เล็กนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับว่ามันจะดำไหม คอยดูนะครับดูกันยาวๆเลยดีกว่า นี่ครับตั้งแต่ทำเครื่องไปนะครับ แห้งกิ๊ก นี่ครับถ้าสนใจนะครับใครอยาก รถนำเที่ยวหรือว่ารถบริการนะครับผมขนส่งนะครับนี่ครับหจก.มนตรีทรัพย์เจริญนะครับผม นี่ครับเบอร์โทรนะครับ หรือว่าจะเหมาแบบ VIP ก็มีนะครับผมมีรถหลายคันนะครับ เป็นรถป้าย30นะครับผม รถขนส่งนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะดำขนาดไหน มาดูตอนปล่อยนะครับมาดูตอนปล่อยออก นี่ครับล้อหน้าพี่เดี่ยวใช้เป็นRPF นะครับ RPF 1 นะครับ ยางใช้เป็นยางโอตานินะครับผม อันนี้เป็นขอบ 18 นะครับ ล้อนี่กว้าง 9.5 นะครับผมเป็นยางโอตานินะครับ
กินต้องกินน้อยนึงบ่
กลับไป กลับยาง สลับยาง
จะรับบ่
แมน
มันเริ่มกินแล้วบ่
แมน สลับยาง
โอเค เริ่มกินแล้วนิดนึง มันก็จะต้องมีกินบ้างอะเนาะ
มันก็ธรรมดา มาดูนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ 13,000 กิโลนะครับ
กำปือเห็นอยู่ มันคือ เออ พันกิโลแรกนี่ยังมา เช็คน้ำมันเครื่องบ่ได้อยู่
เนี่ยโมเห็นเลยบ่
เนี่ยบ่เห็นเลย
สายปิ้งเลย
จริง
เปลี่ยนน้ำเครื่องบ่
นี่ครับมาดูนะครับผม ว่าจะดำขนาดไหน 13,000 กิโล
เอายาเสียบ่ได้เฮ็ดดี
โอ้เขาอันเสื่อมเลยเนาะมันบ่ ของอ่าง
อ่างเชื่อมน็อตใส่ข้างเทิงเนี่ย เกามันหลุดตัวละ ดำเลยครับ <laughs> บ่ปานใดวะ
ดำเลยจะเป็นไง
13,000 กิโลครับ
กินลงไปก็น่า
<laughs>
กินลงไปเลย
น้ำมัน
ตัวน้ำมันเบิดตัว
โอ้มันอันนั้นบ่
เออว่าน้ำมันมันเบิด
มันยังกดปุ่มนะ
บ้าแล้วมันกิน มันหอดบาทเลย แต่มันหลงหมอกมันเยอะเปลี่ยนเรื่องมาหอด
นี่ครับน้ำมันเครื่องที่ใช้นะครับ วัดต้นนะครับผมแล้วก็กองใช้กองแท้นะครับผม ใช้เป็นกองแท้นะครับ
มาแม็กตัวหนอ
เออสั้นไหนมามันไม่เอา
ตัวหนอ
ยางเป็นยางโอตานินะครับ
ตัวนี้เห็นป่ะ
ไปจำมึง
เดี๋ยวเบอร์ยางนะครับเบอร์ยาง225นะครับ
เออเว้ยตัวนี้
5018นะครับ งัดดอกให้เราในแบงค์มันดัง
มันจะบาทว่ะ
เขาออกรถดังแกงแกงอยู่
มันเป็นยังว่ามีอยู่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็เป็นได้นี่ ตัวนี้มันก็เป็นหลอดพิษว่ะ เฮ้ยตัวจับว่าไงนะ
นี่ครับ งัดออกรถมันดังซื่อมันแกงแกงอยู่
ตัวนี้มันคือหลอดพิษว่ะ
โอ้ย แหนบหูไหม
ประหยัด
นี่ครับ
ได้กว่า
อันนี้เป็นกระทะ ของชลบุรีนะครับ กระทะตัวนี้นะครับผม กระทะชลบุรีขอบ15นะครับ ยางที่พี่เดี่ยวใช้ก็คือ225นะครับ75นะครับ R15 นะครับ ใช้ยาง XCD นะครับ ข้างขวานี่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวพี่เดี่ยวก็จะมาจัดช่วงล่างใหม่นะครับผม จัดแหนบใหม่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีนึงเนาะ โอ้โห เปลี่ยนยางมาสองข้างเลยครับ ใช้ยาวๆครับ ใช้ยาวๆ ถ้าไม่โดนตะปูก่อน <laughs>
ได้บ่
นี่
ต้องผมเที่ยวฟัง
ยาง XCD 2 นะครับผม 225 75 R15
จักบาทอ่ะ ยังไง
ยังอีกอ่ะ
มา
เฮ้ย ขี่ไปโหลดบรุษดอก
ปล่อยไว้หั่นล่ะมันก็ไหลออกได้
นี่ครับ เป็นวิงโก้นะครับ VN มี remap นะครับผม มีเทอร์โบอินเตอร์คาร์ดนะครับ กล่อง เร่งไฟฟ้า ECU นะครับผม คันนี้ครับ อีเหลืองครับ อีเหลือง นี่ครับ ดูครับ หล่อเหลาเอาการ จัดจ้านในย่านนี้นะครับ ส่วนคอกนี่พี่เดียวสั่งมาจากร้านมานะคอกซิ่งนะครับผม ราชบุรีนะครับ คอกพี่เดียวนี่เป็นคอกเมตร 30นะครับผม สไตล์เตี้ยๆนะครับ สไตล์เตี้ย นี่แหละ สติกเกอร์นี่ก็ดุแล้วครับ ส่วนประตูนี่พี่เดี่ยวใช้เป็นงานหุ้มนะครับผม คาร์บอนนะครับ งานหุ้มคาร์บอนนะครับ แล้วก็ ส่วนบังโคลนนะครับ ก็เป็นงานของ GP นะครับ งานของ GP นะครับผม ฝากระโปรงนี่คือเป็นของ Monza F1 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตอนรถลงมานะครับ
สุดเลย รถตู้แท้นอนเลย
นี่ครับออก เอาน้ำมันดำออกหมดแล้วครับ ทีนี้ก็จะใส่น้ำมันใหม่เข้าไป นี่ครับฝากระโปรงนี่เป็นเงาวับเลยดีกว่า ฝากระโปรงนี่คือมอนซ่านะครับ F1 นะครับผมของแท้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามราคากันนะครับ เดี๋ยวจะมาถามราคากับพี่เดี่ยวนะครับ เผื่อมีคนอยากรู้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับตอนนี้พี่เดียวกำลังปั่นอะไรอยู่ไม่รู้ครับ <laughs> ฝากระโปรงประมาณเท่าไหร่ครับ
ลัง 14,000ครับ
14,000
14,000ครับผม14,500
14,500นะครับเป็นของมอนซ่า F1
ของมันซ่าจากร้านพี่อันครับ
พี่อันนะครับเพื่อนซิ่งอะไรสดนะครับ
ร้าน พี่อันเพื่อนซิ่งอะไรสดของสามครับ
นี่ครับ แล้วก็
พวกกันรถได้ครับ
ประตูเป็นงาน
งานหุ้มของจากร้านพี่อันเหมือนกันครับ
โอ้เป็นงานหุ้มนะครับ
ครับงานหุ้ม
ราคาครับบอกได้ไหมราคา
12,000ครับคู่ละ12,000
คู่ละ12,000พร้อมสับไหม
พร้อมสับครับพร้อมสับ
โอ้สับประตูเดิมเราไปเนาะ
สับ 12,000 ครับ
แล้วก็บางคน
แก้มแล้วครับ
แก้มครับแก้มบางคนแก้มเนี่ย
แก้ม 10,000ครับ
แก้ม10,000พร้อมสับด้วย
ทำมาตอนช่วงผมทำมามันยังไม่บูมเท่าไหร่ครับ มันก็เลยยังราคานั้นอยู่
ราคายังไม่แรง
แต่งานเทพครับงานเทพแน่นอน รอหน่อยของร้านพี่อันนะครับ
ของแท้นะครับผม
ร้านพี่อันครับร้านพี่อัน
<laughs> เพื่อนซิ่งอะไรสดนะครับผมคลอง3นะครับปทุมธานีนะครับ นี่ครับ โอ้ปั๊มลมทำงานพอดีครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูรถกันต่อนะครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่คือใช้ตัวดูดนะครับดูดน้ำมันนะครับน้ำมันที่ค้างนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนี่ จะไม่ให้น้ำมันค้างเลยนะครับ ดูดเขาอยู่บัด
เอาอยู่ได้เหรอ
เหมือดแง่มบ่เห็น น้ำมันดำนะครับที่จะค้างตรงกองนะครับ เราจะใช้ตัวดูดออกนะครับมันจะไม่เลอะรถนะครับ เวลาวิ่งไปเดี๋ยวมันลมผ่านเดี๋ยวมันพัดไปฝั่งนู้นนะครับมันจะเลอะทำให้รถเรา ดูไม่ออกนะครับ
ดูคอยว่ะ
ว่ามันรั่วตรงไหนนะครับไม่ให้รถเรามันเลอะเนาะ นี่ครับใช้ลมดูดนะครับ
มันมีดูดออกมันมาเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้ใช้ลมดูดออกนะครับ เมื่อก่อนเอาปากดูดนะครับ นี่ครับฟาสก่อน
ลมมันมาแห้งว่ะ
ตันบ่
API CN อยู่
มันแตกได้บาด
เข้ามา
ได้ละ
เออ แน่นอน ไม่ได้ก่อน
นี่ครับ ฟาสตอนนะครับผมใช้ดีครับน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ อันนี้น้ำมันเครื่องแล้วก็กองแท้นะครับ
บอกท่านเลยเอาไปล้างนะ โอ้ออกนั่นวะ
มันกล้าอันนอนเนี่ย
โอ้ย
รู้ว่าอย่าบอก
นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูครับตอนดูดนะครับ
แล้วเบิร์ดเลยบอก
โอ้ นี่ ไม่ต้องเป่าก็ได้ครับกองรุ่นนี้ครับ ดูกองพี่เดียวนะครับผม ของอะไรนะพี่กองตัวนี้นะครับ
ฮอริเคนครับ
โอ้โหมองเห็นหน้าฝั่งนู้นเลยครับ นี่ครับกองพี่เดียวครับโอ้
โล่งนะโล่ง
เออ เดินแนมเห็นหน้าโตไปเลย นี่ครับไม่ต้องเป่าครับรุ่นนี้ครับ
ล้างอย่างเดียวครับ ล้าง
แคบเลย นี่ครับ เป็นเครื่อง KD นะครับผม วีโก้แชมป์นะครับเทอร์โบเป็น
ว่าตาย
04 นะครับปาก 44 นะครับผม 3,000 ไส้ 04 ปาก 44 นะครับ อยู่ใน VN นะครับผม ดูครับงานเงาวับนะครับ ดูด้านในนะครับรถพี่เดี่ยวนะครับผมก็จะรกหน่อยตามธรรมดานะครับก็จะมีทิฟฟี่นะครับผม6ตัวนะครับ แล้วก็มี ไอ้นี่ครับของมอนเตอร์เกตนะครับคล้ายๆกัน แล้วก็เบาะนะครับ นี่ นั่งยากหน่อยนะครับแต่มันจะเข้ารูปนะครับเป็นปีเนียมนะครับข้างหลัง อันนี้เป็นลายทหารนะครับ หลังก็เป็นปีเนียม นี่ครับจะประมาณนี้นะครับข้างในนะครับ กระจกก็จะเป็นคับสแควร์นะครับผม เงาวับครับ เงาวับเงาวับ นี่ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับเหลือจะสตาร์ทเครื่องนะครับผมลองนะครับ นี่ครับ พี่วัดนะครับก็มานะครับผม นี่ครับ ดีครับ
สวัสดีครับ วันลงคลองอ่ะโอ้ย
โอ้ นี่ครับ มาจากร้อยเอ็ดนะครับทีมงานนะครับมาทำบ้านนะครับ
นี่เลยโยขวดมาไหล
พี่วัดนะครับเสียวัชระ ดูใส่ของมาครับใส่ของมาเต็มเลยครับ นี่ครับรถที่เหลือก็เสร็จแล้ว นี่ครับทีมงานพี่วัดนะครับผมวัชระก่อสร้างนะครับใครสนใจนะครับที่จะทำบ้านนะครับแถวภาคอีสาน หรือว่าต่างจังหวัดโทรมาปรึกษาได้นะครับ นี่ครับ นี่หลังนี้ในงบประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับผม เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับผมสไตล์โมเดิร์นนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็ไม่มีเครื่องนะครับ <laughs>
นี่ของเอาเนี่ยใส่
นี่ครับพอตรงไหนมันเลอะก็จะใช้ ซูเปอร์ฟาสนะครับผม ทำความสะอาดนะครับแล้วก็จะฉีดน้ำล้างนะครับ ไม่ให้มีคราบน้ำมันเกาะนะครับผม ตรงนี้นะครับที่แตกนะครับใช้กาวแท้นะครับ มันเป็นรอยร้าวมันชอบแตกนะครับเพราะว่าฝาตัวนี้มันเป็น
ต้องถอดตัวออกมันยังสิถอดมันยังสิเป่าฟองเลย
ไอ้นี่ครับ
ที่เป่าบ่ได้ นี่ไงถอด ฉีกออกแล้ว
มันไม่ใช่เหล็กนะครับฝาตัวนี้นะครับ เป็นไฟเบอร์ มันชอบร้าวนะครับเวลาเราใช้ความร้อนเยอะๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ คันเหลืองนะครับผม นี่ครับ
เป็นหลักของเครื่อง
ล่างเบิดเลยเด้อของเครื่อง
เราของเครื่องเราเลย
นี่ครับ ฝาซ่า F1 นะครับผม นี่ครับ
กินน้ำมันเกลือกันทีละ
กินแล้วไงมันอัดออก
ไปแล้ว
แมน อัดทิมเลยแล้ว นี่ครับมีเหลืองนะครับก็จะมา ล้างนะครับล้างห้องเครื่องนะครับ ดูครับโดนแสงนะครับเงาขนาดไหนนะครับ พ่อ แบงเอาขวานเนี่ยวะ
ฟังผีบอกของเราไหมขอนี่ไงเราไหม
เดี๋ยวไปหาขวานก่อน หาที่รองล้อ ที่รองล้อพี่เดียวอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้ขวานห้องล้อเจ้าอยู่ไส
ไปอยู่หน้ารถเด้
อยู่หน้ารถวัด นี่ครับดูขวานรองล้อพี่เดียว
ไปเลย ไม่เป็นไร โอ้ยตัวไปไหน
นี่ครับ จะออกยากหน่อยนะครับ <laughs> รถพี่เดียว
นะ
นี่ นี่ครับก็เดี๋ยวก็จะล้างนะครับ นี่ครับถ้าสนใจเอารถมาทำนะครับเบอร์โทรก็อยู่ที่ป้ายได้เลยนะครับ ณัฐวัฒน์การช่างนะครับที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม รับทำทุกอย่างนะครับ นี่ก็จะล้างห้องเครื่องให้นะครับ เพื่อให้มันสะอาดนะครับ ดูสะอาด ฉีดด้วยซูเปอร์ฟาสต์นะครับ คนฉีดนี่ก็คือช่างแบงค์ฟรีเบิร์นนะครับผม ช่างแบงค์ฟรีเบิร์นนะครับ แล้วก็จะฉีดด้วยน้ำแรงดันนะครับผมสะอาดทีนี้ นี่ครับเลี่ยมกิ๊กครับทีนี้ นี่ครับเลี่ยมกิ๊กครับทีนี้ครับ นี่ครับ โอเคนะครับผมงั้นก็เสร็จขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวผมจะ ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะรีวิวรถผมให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับยังติดไว้อยู่นะครับยังติดค้างไว้อยู่นะครับรีวิวคันเขียวนะครับ ยังติดค้างไว้อยู่เนาะ โอเคนะครับผมงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับคอกซิ่งเที่ยวไทย TV นะครับผม bye bye ครับ FC ทุกท่านนะครับ bye bye ครับพี่น้องทุกท่านนะครับผม